พ่อปู่รุ่นแรก
เที่ยวเห็นหน้าตัวเอง
เช่าที่ไหนจำไม่ได้
ใจ เห็นไหมบอกแล้วไม่ได้อาบน้ำ
หงหยกทำไมไม่อาบน้ำเห็นไหมหงหยกก็ยังมีกี่ตายเลย ล้างแค่นี้ล้างเหงื่อออกเฉยๆแบบรู้สึกอะไรอย่างนี้
พรุ่งนี้ไปเจอกันที่ไหนนะเซ็นทรัลเวิลด์นะ
Yes
ทุ่มหนึ่ง
Central World at 7 at night.
แต่งตัวไงอ่ะ
เออไม่ได้ดู
มันมีสีของมันแบบ
เอ อ
เราจะเป็นตัวสีฟ้า sadness เข้ากับเราที่สุดแล้ว
เอออะไรก็ได้ ถามว่ารู้จักไหม อีไซเอายังไม่เคยดู
ที่จริงถ้าตัวเฟียมันเป็นตัวผู้หญิงนะจะแบบน่ารักนะ
มันเป็นสีม่วง
ใช่มันเป็นสี ใส่สีแดงไหม angry ไหม
Angry อะไรนะคะ
เขียวทั้งตัวเลยอ่ะ
เขียวอะไรเขียว
แนน
เป็นไร ต่อยมวย
เป็นนวด
นวด
ไม่รู้อ่ะ
จริงปะเนี่ย ฉันจะไปบอก
ถ่ายรูปกันเหรอ ไม่ ก็ดูขุกพื้นขนาดนั้นอะ
ทำตัวเองใช่ไหมไหนดูดิ
ทำตัวเองดิ เนี่ยแบบไปทั่วเดี๋ยวก่อนนะ
ไอ้บ้า
โดนซ้อม
จริงๆเจ็บตั้งแต่วันนั้นแล้ว
เนี่ยโดนซ้อม
ขาเขอไปหมดเลยไม่น่าจะ
แนนเป็นไร
ว่าตอนนั้นอะแบบเขียวทั้งตัวเลยแต่ตรงนี้เจ็บ
บ้านเดียว
ไม่แต่ว่าฉัน กลิ้งพื้นเองอะ
ซ้อมพวกเธอไม่ไหวแล้ว
เพื่อน
นั่ง
อีกโดน
เล่นเกมแพ้
เดี๋ยวรอดู
เหรอ
เราเป็นคนที่แบบว่าแพ้ นึกว่าไม่มีที่จอดจอด
ที่จริงจะใกล้ร้านโจ๊กก็บอกมาเหอะ
เฮ้ยไม่เห็นหัวน้องแล้ว
เอ้ย ยังไง
ไม่
เห็นแต่ปากเมื่อกี้ เออ
จริงๆโจ๊กเนี่ยใส่ต้มยำมันจะเผ็ด
ไม่เผ็ด
จริงเหรอมีโจ๊กต้มยำด้วยเหรอ
ไม่เผ็ดเลยไปจกส้ม
มันเปรี้ยวเฮ้ย
อร่อยมากอร่อยมาก
ไปเลยดีกว่า
ไปจกต้มยำ
ไปเลยไหมเพราะว่าเขารอเราปิดอยู่เนาะ
ไป อ่ะไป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 